ไอสัตว์เอ้ย ก็ตายอยู่แล้วกู
มาตามเมืองก๊อฟ ใช่วะวิ่งอยู่พัดวิ่งอยู่สวยฟินิชไปเลย
ตายแล้วไอ้เหี้ยเรากูยิงหัวไอ้ควายห้าวนะ เย็ดทะลุไอ้แม่เย็ด
ก็แตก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  ตาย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 
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว เอาโดนกูอยู่ไหน โอ้ยเฮียหน้ากูเลย
โอ้ไอ้เหี้ยโดน อี พี
ไอ้สัตว์
ชุบอยู่
อยู่ไหนวิ่งหน่อย
ชุบก่อน
กูอยู่นี่
I won't always be around.
เดี๋ยวกูช่วยทอดเองเต้
ได้ได้ได้
โอ้ยแม่มึง
แม่งขอเต็ม
โอ้
เชี่ยมันพีชไอสัตว์กูไม่เกลียดชิบหาย พัด กูตายแล้วกูต้องรอด
โอ้โหเย็ดแม่ แก๊สพิษเต็มไปหมดเลย
เออมันเต็มไปหมดเลย
I'm good to go.
เหี้ยมันอยู่ข้างใน ล่วงหนึ่ง
โอ้กอดทองไอ้เหี้ยมีแก๊สไอ้สัตว์
อยู่ตรงอยู่ตรงแกะอยู่ตรงอยู่ตรงตู้เย็น
ปานติดก็ลองถามมาถามมาตรงกูตรงกูมาก็กู
ยึดแม่อยู่ตรงตรงตู้
กอม่วงกอม่วงตรงกูกอม่วง เหี้ยกระสุนหมด เฮ้ยตัวโดนว่ะ อยู่ข้างบน นี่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 ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่คนเดียวคนเดียวคนเดียว ใช่วะเอ้าเหี้ยไม่ใช่สัตว์หญ้าบังหญ้าหลอกกู
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> เย็ดแม่กูก็กูก็อะไรขยับไว้เหี้ยหญ้าเดี๋ยวนี้ แต่นี่แหละระวัง ในบ้านในบ้านในบ้าน บ้านนี้เลย บ้านนี้บ้านนี้
บ้านไหน
Prepare yourself. We have an enemy.
รอกูมี เอ็ม พี บอกกูได้ ระยะเขา
อี พี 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 พี
Patching into my eye in the sky.
เชียร์กูโดนอีกแล้ว
ก่อแตกคนนึงก่อทอง
สองตัว
อืมตีเลย
รอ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 
โอ้ยเฮียแกผิดเยอะจัง เอา จะปีนก็ไม่ได้ปีนสักทีเนี่ยบ้านไอ้เฮียเนี่ย กูไปปีนแล้วไอ้สัตว์ ปีนไม่ได้ที มันจ้ำมันจ้ำออกเทออกเท จ้ำจ้ำหนีจ้ำหนี ยังไงยิงไม่โดนเลย
ใช่เต้บ้านนี้
มันนี่ก็เฮียอะไรฮะ
นี่ไงมันยิงกูอยู่เนี่ย
เออสปิดไฟเฮีย
นี่ไงล่ะมันยิงกูอยู่เนี่ยที่ไอ้นี่ขวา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 หลังมึงหลังมึง
I'm recalling my drone.
ไอ้ก๊อฟลงมาไอ้ก๊อฟลงมาไอ้ก๊อฟลงมา
You are still in this.
เต็มตัวเต็มบ่อยนะ
ได้ได้ได้
แม่ง
มึงชาร์จก่อนเลยมันมาแล้ว ก็แตกลบร้อยคนนึง
อันนี้อีกตีหนึ่งอันนี้อีกตีหนึ่ง
เอ็ดแม่ ยิงกูเกือบตายมันมันเกาะแดงแตกคนหนึ่งนะ
Recharging.
อ้าวสวัสดีมนุษย์ เก็บของชิวแล้วนะมึงนภัสนภัสนภัสตรงกูวิ่งมาแล้วคนเดียวคนเดียว
I'm good to go.
โอเค
หมอหมอ ขอทองขอทองขอทองไล่ไฟคนเดียว ที่กูเห็นนะ เข้าไปข้างในละอยู่ข้างในนี้ละ
ลงไป
ถ้าถ้าดันระวังวงนะ
ไม่กูเก็บของกัน
เออเก็บของเก็บของเก็บของแล้วกลับมาเลย เฮ้ยผมก็ตามเลยวะ
อ่ะโลหนึ่ง
สวย วงมาวงมา
กลับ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 
Eye in the sky.
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูยิงพี่ให้ กูเอากูโดนกูโดนไปดูไปเลยไปเลยไปเลย
มาเลยเต้ไอ้เหี้ยวงมาแล้ววิ่งอย่างเร็วเลยมาตึกฟึกกือ
ไปเลยไปแล้ววิ่ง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 แล้ว
นี่ไงล่ะยิงกูทำเหี้ยอะไรแล้วยิงคนอื่นก็ยิงดิ
ก็แตกก็แตก ตาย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 
แล้วมันคนข้างๆมันยิงยิงกูไอ้นาเหี้ย
มาทำ อยู่ในเนี่ย เฮ้ยมันฮีชิวมันฮีชิวตรงนี้
ก็เป็นแค่ไก่ท้องไม่ได้เพื่อจะเพื่อท้องมาจะมาได้บอกเพื่อฟอง
อีพีอีพี
ตรงกูตรงกูตรงกูตีหนึ่งตีหนึ่ง อีพีละ หน้าประตูเลยสามสามตัวนะระวังอีกอีกอีกตีหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนอีกตีหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
ทำเหี้ยอะไร
ล้มคนหนึ่ง
เขาวงเขาวงเขาวง
มีฮีชิวเฮ้ยเหมือนกูได้ยินเสียงข้างตรงนี้ตรงกูตรงกู ล้มคนหนึ่งจะตายแล้ว ลงลงลงคนหนึ่งลงคนหนึ่งลงคนหนึ่ง ไอแอดแอดตรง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 สะพานไอตรงเฮียทางขึ้นอะ
เอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนไอ้ก๊อฟ
ก็เข้ามานี่เข้ามานี่ สมมติสมมติสมมติไว้อยู่ สวยสวยสวย
โลหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ ไหน
finish finish finish
สวย
ปั๊มเกาะปั๊มเกาะ เฮ้ยมันชุบมัน
เฮ้ย
มาชุบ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 
ชุบมันชุบมันชุบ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 
นี่มันมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ สามแล้วกูสามแล้วกูสามแล้ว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 
ไอ้ก๊อฟปิดเกาะก๊อฟปิดเกาะก๊อฟปิดเกาะ
ตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้มา
มาปิดเกาะมาปิดเกาะเกาะเกาะ
All the squad
มีละ ลงสามสิบคนหนึ่งเข้าเนื้อระวังระวังมันปาติมาถอยมาถอยมา
ไอ้พี่เฮียอะไรควรอะไรพี่น้อง
ถอยตรงเราถอยมานี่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 ถอยนี่นี่หันวะวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเข้าบนนี้เข้าบนนี้ขึ้นบนนี้ได้
น็อตเลยที่
Fixing up.
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว แม่ก็ลองตายก็ลองตายก็ลองตายไม่อยู่ก็ลองตายทำมาทำมา
อยู่นี่
ลองตายลองตายกูลองไปไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เต้มึงเอาเอาเอาวางไว้เลย
แตกคนนึง
แตกตึงมัน
ออกเทนก่อแตก เฮ้ยเวทมาหลังเรา
เฮ้ยมันเข้ามาหากูมันหากูสองคนเลย
สวยพัด
มันเกาะปั๊มมันมันกันคนหนึ่งมันปั๊มคนหนึ่งปั๊มคนหนึ่ง
จะตายแล้ว
เต็มขอบแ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 อบนู่นแอบเลยระวังด้วย สวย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 ไอ้เหี้ย
พัดจะตายแล้วมันจะตายแล้ว แตกไอ้เชี่ยเรายิงไปเลย <coughs> มานี่ดิสัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมีคนชุบ
They don't know everything. That's how I found you.
เออ
เหี้ย
เฮ้ยหมุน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 
ไอ้เหี้ย โลกเป็นโลกเป็นขี้เลยสัสโอ้โหได้เป็นสองแม่ครับโลก